ความรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องบอก
เฮ้ย
ว่ารัก
ผมไม่รับอ่ะ
คุยกับแผน
คอยดูแลด้วย
ทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วกล่าวความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉัน จ้องตาก็แล้ว
โอ้โห
ยิ้มให้ก็แล้ว จ้างให้ก็ไม่เจ็บ จงมองกันอยู่ได้
โหหน้าหนาจริงเลย
ใจเราพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้
แม่
ออกไป
ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอตรงไหนไม่แน่จริงอย่ายืนและทำเน่งแต่จริงเรารักกันมา
โอ้โห
จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
โอ้
ไม่เจ็บเขาไม่ยอมเจ็บ
น้องนอนไม่หลับหัวใจไม่ได้ฟ้าก็สายน้องนอนไม่ไหวใจหายมาหลายสิบคืน
บอกให้หยุดไง
หลับตาพักไปในใจมีคนเอาปืนมายืนมายืน ปืนจ้องจะยิงตรงไหนจงปืนและแรงตรงนี้จงปืนและแรงตรงนั้นจงปืนและแรงตรงนี้ว้ายเดี๋ยวก็ตกใจเลย
มีเตะซ้ำอีก โอ้โห
ไปซะ
ดูจริงนะ
ฟังให้ดีนะ บอกพี่ไม่อยากเป็นหมา จะมีที่ไหนกันนะพี่น้องมาได้กันเองเนี่ย
เออ
ออกไปเลย
ตกลงไม่รักใช่ไหม
ไม่รัก
แตกด้วยแจกไปหมดเลยเนี่ย
เจ็บก็จำนะกลับ